See is signs, all I see is dollar signs.
ชมมาพบกับผม
อยากให้เธอไปคุยเธอไปคุยกับเขาก่อน
พอเพจ The Channel เก้า
อยากให้เธอไปเจอเธอไปเจอกับเขาก่อน
วันนี้เราจะมาเล่นเซฟพี่เรากันนะครับแต่ต้องรอพี่เราให้เข้าเซฟก่อน
เธอจะทำอะไรก็ไปทำกับเขาก่อน
ระหว่างรอเดี๋ยวผมจะตัดคลิปนะ
จะรอเธอตรงนี้ไม่หนีไปไหนแน่นอน ก็พอจะเข้าใจเธอน่ะเป็นของเขาก่อน
ขอโทษครับที่ให้รอนานพี่เราเข้า
ก็ไม่เคยสงสัยนะเธอน่ะรักเขาก่อน
แพ้
รักที่เธอให้เขาคงเป็นรักแท้แน่นอน
เฮ้ยเราอยู่ไหนอะทางไหน
แต่ถ้าหากเธอเหงาเมื่อไรตอนเธอจะเข้านอน
ทางไหน
ค่อยโทรอย่าบอกฉันว่าเธอไม่รัก
ทางทางผม
อย่าบอกฉันว่าเธอมีเขา
สู้ๆพี่
อย่าบอกฉันว่าเธอ
ข้างๆคือ
เฮ้ยยังไม่ได้
ไม่เหงา
พี่ผมนะครับ
แนะนำตัวเลยเว้ย
ไม่ต้องพูดอะไรเลยดีไหม
<laughs> ไปก่อนละ
อนุญาตนะครับ
ผมเขียน message ไปหาทุกคนช่วยตอบผมทีความเหงามันครอบงำจิตใจผมมันเป็นแบบนี้
ตกตก ตก โอ้ในกล่องไม่มีอะไรพี่มีแต่ลูกธนู
จะให้ไปบอกรักคุณก็คงจะยากนะ lady จะให้ผมทำยังไงล่ะทีนี้ก็คงต้องเหงาต่อไปนะเซไปคุยเธอไปคุยกับเขาก่อน
แล้วก็ธนู ไม่เชื่อ
อยากให้เธอไปเจอเธอไปเจอกับเขาก่อน
ไอ้ว่า
เธอจะทำอะไรก็ไปทำกับเขาก่อน
เขาได้ดาบร้อยไหมหรอ
จะรอเธอตรงนี้ไม่หนีไปไหนแน่นอน
ทำไมมีน้อยกว่าของอีกอะ มีแค่อย่างเดียว
ก็จะพอเข้าใจว่าเธอน่ะเป็นของเขาก่อน ก็ไม่เคยสงสัยนะเธอน่ะรักเขาก่อน
ดาบฉัน
รักที่เธอให้เขาคงเป็นรักแท้แน่นอน
ของอามีแค่ดาบเฮ้ยอะของอามีแค่ธนูอย่างเดียว
แต่เธอหากเธอเหงาเมื่อตอนที่เธอจะเข้านอน ค่อยโทรอย่าบอกฉันว่าเธอไม่รัก
นั่งยองได้ดิพี่
อย่าบอกฉันว่าเธอมีเขา
นั่งถ้าพี่หาตัวหนูนั่งยองได้
อย่าบอกฉันว่าเธอไม่เหงา
โอ้
ไม่ต้องพูดอะไรเลยดีไหม
เอาดิ โอเคครับตอนนี้เราออกมากันแล้วนะครับไม่รู้นะว่าน้องเรากำลังจะออกมา เราไป
เอาพี่ไม่ใช้เหรอ
ดัก เราไปดักเลย
อ่า
บอกแล้วห้ามนั่งยองอ่ะ เจอชื่อแล้วนะ โอ้ย
โอ้จะตาย ใครตายอ่ะ
พี่เหรอ โอ้ นะครับน้องน้องเราใช้ธนูนะเราใช้ดาบนะไม่เป็นไรเพราะเรา ดาบนี้มันฟันเร็วนะ โอเค
มองไม่เห็นวะ
ผู้ชมอาจจะมองไม่เห็นไม่ได้ปรับแบบเงานะ
ยอมแพ้ครับ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งยอมแพ้ดิยังไม่ตายเลย
เฮ้ย ฟันทีนี่ใช้มีดอีโต้ เฮ้ย อยู่ไหนวะ โอ้ อยู่ไหนวะ อยู่ไหน
ครับน้องก็ตายแล้วนะ หนูจะเก็บธนูของน้องไปด้วยนะ เออไม่ใช่ ถ้าอีกตายไปเก็บดาบไปเอง แล้วเราขอกลับ เราขออาจจะเครื่องกระตุกนิดนึงครับเราขอกลับฐานตัวเองนะ ไปตรงน้ำนะ อ๋อแล้วมันมีทางตรงนี้อยู่ว่า ผมก็กลับที่เดิม ช่างมัน และ ทางมันอยู่ไหนมาก ว้าว
เดี๋ยวผมลืมบอกนะครับธนูร้อยเวลไอ้นั้นไม่มีวันหมดนะครับ ลูกธนูครับอันเดียวยังไม่หมดเลยครับ
โอเค โอ้ง
ไอ โหน่าจริงอย่าโกงเลย
โกงอะไรอ่ะมันมีการดักก็ไม่ดักก็ได้
ถ้าดักอาจจะใช้ชุดก่อนร้อยเวล
อะไรอีบอกแล้วไม่มีการเสก
อาจว่าอาจใช้ดาบทองร้อยเวลแทนดีกว่า
โอ้กากแล้วน่ะ กากมากอ่ะ
อันเอาดาบเหล็กดาบทองดาบเพชร
กากอะไร
<laughs> เก่า อ่ะให้ดักรอ
ว่าเราเจอพลังงานบางอย่าง
ไปจื้อ เอาไว้เดินตัวเองตาย ไป
โอ้โหแม่งอาจมันเสกมานี่ว่ามีหมัดด้วย
<laughs>
ไปไปไปเราจะไม่สนใจอะไรแล้วนะ ถ้ามันกินเราก็ต้องกินด้วยนะ
กินอะไรเหรอ
ทำไมไม่มีอะไร ทำไม
อาจจะไม่ได้กินยาอะไรเลยนะ
เออถ้ามันจะกินแล้วมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย มันไม่ใช่เลย แล้วไอ้พวกนี้มัน
ใช้ระวายในยามจำเป็น
ด่านนี้อาจจะซับซ้อนหน่อยนะเพราะว่ามันเป็น ด่านที่แบบมันเหมือนผ่านด่านแล้วก็ฆ่ากันไปด้วยนะ น่าจะเสียงแห้ง
กินน้ำหน่อย อีพี่โบแม่งดักรอ
ต้องลงมานะ
กินอะไรอ่ะ โอปเปิ้ล
ไอ้บ้าบอกแล้ว
หมอว้ายังตาย
ที่เมื่อประเมศ
ปรับแบบมีมอนไหม
ไม่ได้ปรับอะไรเลยครับ ลงมาเซ่
มองเห็น
อ่า อินเดอร์ ลงมาดิ โอ้โห โอ้ย อาเซ ยังไง เขาเซกอ่ะงั้นข้าก็ต้องเสกด้วย เฮนะซอมบี้ ทำไมโอ้ไปดิ อ้าวเฮ้ยแล้วมันไปตั้งแต่ตรงนั้นได้ไง ว่ายน้ำไปทางนั้น
ชนะ เคไป เราจะเล่นขี้โกงกันนะครับ วันนี้เราจะไม่ปานีให้ใครครับ บุยบุยบุยห้ามใช้อนุร้อยเลยบุย อาจจะใช้น้ำยาเพราะอาจเป็นนักปรุงยา
ต่างหาก
ห้ามใช้อนุนะ โอ้โหทำไมมันมาโดนตัวเอง
สมน้ำหน้าสมน้ำหน้า ไม่โดนเลยสัก
โดนตัวเองอีกแล้ว
ไม่โดนเลยสักครั้ง กินมิ้วดิ
Beautiful I wonder คลิปนี้เราต้องลากันไปกันแค่นี้นะครับท่านผู้ชม
บ๊ายบาย